สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ปิดเทอมนี้นักเรียนทำอะไรกันบ้างนะครับ บางคนก็คุณพ่อคุณแม่รับไปต่างจังหวัด นะครับ บางคนก็ อยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วนะครับ สำหรับปิดเทอมนี้นะครับ คุณครูก็ส่วนใหญ่ชอบไปเที่ยวตามป่านะครับ ข้างหลังนี้ก็เป็นป่านะครับ นักเรียน ป่าบ้านๆของเรานี่แหละ ก็คิดถึงนักเรียนเสมอนะครับ แม้ว่าจะปิดเทอมไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมี เหมือนฝึกทำข้อสอบมา ให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับ ใครว่างๆก็กดเข้าไปดูเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถใช้มือถือให้เป็นประโยชน์ได้ด้วย เพื่อความบันเทิงได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นข้อสอบเกี่ยวกับอะไรนะครับ เราก็ มาถึงข้อสอบ NT คณิตศาสตร์ข้อที่2นะครับนักเรียน ข้อที่2ก็จะมีข้อมูลให้เราเหมือนดังเช่นเคยนะครับ ข้อมูลก็ให้เราอ่านดูนะครับ นะเรามาอ่านดู น้ำผลไม้บรรจุกล่องใส่ลัง ลังละเท่าเท่ากัน ขายได้ดังนี้นะครับ ก็จะมีชื่อมาให้ดู น้ำผลไม้รวมขายได้เศษ1/2ลัง น้ำส้ม ขายได้เศษ1/6ลัง น้ำลิ้นจี่ขายได้เศษ1/3ลัง น้ำองุ่นขายได้เศษ1/4ลังนะครับเราก็มาดูที่ คำถามตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับ จากข้อมูลร้านค้าแห่งนี้ขายน้ำผลไม้ชนิดใดได้มากที่สุด ได้มากที่สุด ครับก็จะให้นักเรียนเลือกนะครับ ว่าจะเป็นน้ำส้มองุ่นลิ้นจี่หรือผลไม้รวมนะครับ ว่าขายอะไรได้มากที่สุด การที่เราจะมาดูจำนวนที่มันเป็นเศษส่วนนะครับ ว่า ไอ้จำนวนที่เป็นเศษส่วนเนี่ยจำนวนไหนมากที่สุด เราก็ ดูสังเกตดูนะครับ ตัวเศษเนี่ยมันจะ1เท่ากันใช่ไหมครับ1เท่ากัน แต่ตัวส่วนนี้มันจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เป็นเศษ1อันนี้ก็ส่วน2อันนี้ก็ส่วน6อันนี้ก็ส่วน3อันนี้ก็ส่วน4ถ้าตัวเลขปกตินะครับ ตัวเลขมากมันก็มากไปเลย แต่ถ้าเป็นเศษส่วนนะครับ เราเห็นว่าเป็น1เท่ากันข้างบนนะครับ เราก็มาดูตัวส่วน ถ้าตัวส่วนน้อยจำนวนทั้งหมดนั้นมันจะเป็นจำนวนที่มาก ที่สุดนะครับตัวส่วนน้อย แต่ถ้าตัวส่วนมันมากอย่างเงี้ยอย่างเช่น1ส่วน6เนี่ยส่วน6มันมากก็แสดงว่าจำนวนทั้งหมดนี้ มันจะเป็นจำนวนที่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดู นะครับ ตัวเศษนี้เท่ากันหมดเราก็มาดูว่าตัวไหนจะเป็นจำนวนที่มากที่สุด ส่วนน้อยมันจะมากส่วนมากมันจะน้อยใช่ไหมครับ ส่วน2นี้มากไหมมากนะครับส่วน6นี้มากไหมโอ้มันน้อยไป ส่วน3นี้มันก็ นะครับมันก็ น้อยกว่าส่วน2นะใช่ไหมส่วน4นี้มันก็น้อยกว่าส่วน3ใช่ไหม เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่า น้ำผลไม้ ชนิดใดที่ ขายได้มากที่สุดนะครับ นักเรียนลองตอบดูนักเรียนจะตอบอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ข้อที่ถูกต้องก็คือ ผลไม้รวมนะครับขายได้มากที่สุดเพราะว่ามันเป็นเศษส่วนแล้วตัวส่วนมันน้อยส่วนตัวเศษข้างบนมันเท่ากันก็ให้มาดูตัวส่วนแทนนะครับ ตอนนี้ ขายได้มากที่สุด ตัวนี้ขายได้มากที่2ตัวนี้ขายได้มากที่3ตัวนี้ขายได้มากที่4นะครับ ก็กลัวว่านักเรียนจะไม่เข้าใจเราก็มาดูนะครับที่คุณครูวาดไว้เศษ1ส่วน2เห็นไหมพื้นที่ที่ เนี่ย เศษ1ส่วน2ก็คือ พื้นที่ที่ระบายนี่มันเยอะสุดใช่ไหม มันใหญ่ใช่ไหมมันก็คือมากสุด ส่วนเศษ1ส่วน6พื้นที่ที่ระบายเป็นไง มันแบ่งเป็นส่วน6ส่วนแล้วก็ เอามาแค่1ส่วนใช่ไหม ก็น้อยใช่ไหมน้อยสุดๆเลย ส่วนเศษ1ส่วน3ก็แบ่งเป็น3ส่วน แล้วก็เอามาแค่1ส่วนก็ยังกลางๆส่วนเศษ1ส่วน4นะครับก็ มีอยู่4ส่วนเอามาแค่1ส่วนอันนี้มันอาจจะสูสีกับ เศษ1ส่วน3นะแต่ถ้าเอามันดูจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นส่วนที่เยอะกว่า นะจะมีตัวระบายสีตัวนี้มันจะเยอะกว่า นักเรียนดูจากภาพนักเรียนคิดว่าอันไหนจะเยอะที่สุดอันนี้ก็เยอะสุดที่1ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่2นี่ก็จะเป็นที่3ส่วนอันนี้น้อยสุดเพราะฉะนั้นตอบอะไรครับ นักเรียนพอจะรู้แล้วนะครับ ก็เฉลยนะครับก็คือน้ำผลไม้รวมนะครับขายได้มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ เรียนคุณครูก็ลืมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในข้อ2นี้นะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ การดูตัวส่วนว่าตัวส่วนมันเป็นจำนวนน้อยแล้วมันจะมีค่ามากได้นะครับ มันเป็นการเปรียบเทียบ โดยเศษส่วนทุกตัวนะครับมีตัวเศษเท่ากันนะครับนักเรียน ถ้าเป็นแบบ ตัว เศษไม่เท่ากัน อันนี้เป็น1อันนี้เป็น2อันนี้ก็เป็นตัว อื่นไปอย่างเงี้ยมันจะมาเปรียบเทียบแบบที่คุณครูพาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับมันจะมีวิธีอีก ต่อไปนะครับ ส่วนในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าตัวเศษมันเท่ากันหมดนะครับมันถึงจะมาดู ตัวส่วนนะครับ แล้วก็สรุปเหมือนที่ครูพาสรุปนะครับ